ต่อไปนะครับในหัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของการจัดหมวดหมู่นะครับหรือว่าการรวมกลุ่มให้กับเลเยอร์กันดูบ้างนะครับสำหรับชิ้นงานขนาดใหญ่นะครับที่อาจจะประกอบไปด้วยเลเยอร์ที่มีอยู่จำนวนมาก เราสามารถจัดหมวดหมู่ของเลเยอร์นะครับให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันได้นะครับโดยกลุ่มของเลเยอร์นั้นเราจะเรียกว่า layer group นะครับคุณสมบัติของการทำงานก็คล้ายๆกับเลเยอร์ทั่วๆไป แต่ทั้งนี้การทำงานใดๆที่เกิดขึ้นใน layer group นะครับก็จะเกิดขึ้นกับทุกเลเยอร์ย่อยๆที่อยู่ใน layer group นั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับผมจะลองเริ่มต้นในการสร้างกลุ่มขึ้นมาก่อน ซึ่งผมจะนำเอาดอกไม้ทั้ง 3 นะครับ รวมกันอยู่ในกลุ่มเดียวนะครับ ก็คือกลุ่มของ flower นะครับ ซึ่งจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีการสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถจะคลิกได้จากไอคอนตรงนี้นะครับ create a new group นะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็จะปรากฏกลุ่มขึ้นมาให้เรานะครับ ผมก็จะสร้างชื่อให้กับกลุ่มตรงนี้ก่อนนะครับว่า flower นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็สามารถเลือกสีให้กับกลุ่มได้เหมือนกันนะครับ ผมลองเลือกเป็นสีเขียวดูแล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำเอาดอกไม้ทั้ง 3 ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนำเอาไปไว้ในส่วนของกลุ่ม flower ที่ได้สร้างขึ้นมานะครับ วิธีการก็เพียงแค่คลิกนะครับที่เลเยอร์ที่เราต้องการก่อน แล้วก็ลากเอาไปไว้ในกลุ่มนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าดอกไม้ทั้ง 3 ของเรานั้นก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีชื่อว่า flower นะครับ ถ้ามองดีๆลักษณะของกลุ่มก็จะคล้ายๆกับโฟลเดอร์นะครับที่ใช้ในการจัดเก็บ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาดูผลที่ได้ว่าการจัดงานหรือว่าการจัดกลุ่มขึ้นมานี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ผมจะซ่อนนะครับในส่วนของเลเยอร์ทั้ง 3 ออกไปก่อน ตอนนี้เราจะมีเลเยอร์ที่เป็น background นะครับ แล้วก็เลเยอร์ที่เป็นกลุ่มของดอกไม้นะครับสำหรับในส่วนของการรวมกลุ่มนั้นจะมีประโยชน์ก็คือแยกหมวดหมู่นะครับ อย่างเช่น ถ้ามีเฉพาะดอกไม้ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำงานกับกลุ่มที่เป็นดอกไม้ ถ้าสมมุติว่าผมเคลื่อนที่ในส่วนของดอกไม้นะครับ อาจจะเป็นแค่ดอกใดดอกหนึ่ง จะเห็นได้เลยนะครับว่าดอกไม้ทั้ง 3 นั้นก็จะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าทั้ง 3 ดอกไม้นี้ได้รวมกลุ่มกันแล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกที่2นะครับ หรือว่าดอกที่ 3 เองก็ตามนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายไปพร้อมๆกัน นี่ก็คือคุณสมบัตินะครับ และถ้าต้องการที่จะแก้ไขเฉพาะดอกไม้ดอกแรกนะครับ ก็ทำได้โดยเปิดในส่วนของเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่เลเยอร์ที่เราต้องการตามปกตินั่นแหละครับสมมติผมจะเคลื่อนย้ายนะครับ ดอกไม้สีขาว ก็เลือกที่เลเยอร์นั้น แล้วก็เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้ เห็นไหมครับ ดอกไม้สีส้มตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน จะทำให้เราเห็นว่าการรวมกลุ่มหรือว่าการสร้างกลุ่มให้กับเลเยอร์นั้นจะทำให้เราแยกและก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และถ้าในส่วนของกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมานั้น เราต้องการที่จะขยายหรือว่าต้องการที่จะให้เลเยอร์นั้นเป็นเลเยอร์อิสระนะครับ เราสามารถที่จะ delete group ตรงนี้ได้นะครับ ก็เพียงแค่คลิกขวาที่ในส่วนของกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่ delete group นะครับ ก็จะถามว่าสำหรับกลุ่มที่เราต้องการจะ delete นั้น จะ delete รายละเอียดที่อยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ delete เฉพาะกลุ่มอย่างเดียว ในที่นี้ผมจะ delete เฉพาะกลุ่มอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่ายังต้องการทั้ง3 layer อยู่ก็เลือกที่ group only ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสร้างกลุ่มแล้วก็รวมกลุ่มให้กับเลเยอร์ของเรานะครับ เมื่อเราเลือกใช้งานนะครับ ก็จะเป็นการทำงานในรูปแบบที่อิสระมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับเรื่องของการรวมกลุ่มให้กับเลเยอร์นะครับ จะช่วยเราอย่างมากในกรณีที่มีเลเยอร์อยู่เยอะๆนะครับ